สามห้าสองน่ะ
แมนหาสองศูนย์
ห้าสองศูนย์ที่ผม ไปไปขุดสมุนไพรอยู่โรงพยาบาลน่ะ ไปเห็นกาใหญ่เนาะ
อืม
ไปออกไข่อยู่น้ำหูผมก็ตีห้าสองศูนย์ตรงๆเลยตรงนี้ผมก็ว่าปูให้บ่ต้องกลับหรอกว่าว่าซั่นซื้อตรงเลย
อืม อ่า
ออก
แล้ววันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่สิเป็นเลขฝันหรือว่าเป็นเลขจังไดครับ
เป็นเลขฝันครับก็คือเอาฝันนี่แหละครับพี่น้อง
หลังจากได้ปู่สวงมานี่อยู่เฮือน
แม่นครับ ฝันบาน
ครับ
บ้านนี้ที่ผมฝันเห็นผีนะครับผีไปผมก็ว่าอยากได้เลขบ่ครับว่าซั่น
ห่วย
เพิ่นก็ว่าอยากได้เลขบ่ครับเพิ่นก็เขียนจังซี่เนาะ
เออ
เพิ่นก็เขียน มันเขียนจังซี่จังซี่ จังซี่ จังซี่
เอาคือแนมเห็น
กับเพิ่นเขียนจังซี่เฮาก็แนมเอาแหละเนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงพ่อ อุดมนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตามตัวเลขกับคุณพ่อกันนะครับ เมื่องวดที่ผ่านมาได้ข่าวว่าคุณพ่อได้บนได้ล่างนะครับแหมนะครับ เดี๋ยวงวดนี้เราไปติดตามแกนะครับว่าแกมีเลขเด็ดเลขอะไรนะ เพราะว่า มาถามแนวสมุนไพรกับแกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม
หมอยาอุดมเนาะ
ว่านี่ก็ ครับ
นะครับ
อาจารย์อุดมก็ได้เนาะ
อาจารย์อุดมงวดที่แล้วเข้า
ครับ
เก้าสอง กับ ศูนย์หก ตรงๆนะครับ
ครับ งวดนี้ก็ฝันแล้วพี่น้อง ฝันต่องวดล่ะเว้าพื้นว่านั่น
ฝันตองหมดเลย
ครับ
โอ้
ถึกมาจากวันละครับ ตั้งแต่ผมมาได้เขามาตามตั้งหลายเดือนแล้ว
โอ้ย
ผมบ่ได้มาหลายงวดแล้ว
ก็
มาแต่บาวที่
มันเข้าแน่บ่เข้าแน่นั่นล่ะ ติดต่อกันมาก็คือสองงวดนี่ล่ะ
อืมครับ
งวดนั้น สามห้าสอง
แม่น
โอ้ ตรงๆเลยนะ
ครับตรงๆ
อืม
อืม
เลยจ้ะ
แต่ว่าเบาที่ก็บ่ได้มาตามได้สามห้าสอง
สามตัวตรงเลย
แม่น
สามตัวนั่น
โทรบอกบ่าวที่อยู่กับเพิ่นบ่มาเนาะเออบ่มาก็แล้วหรือวะ
แม่น เอฟ ซี ก็ด่าผมเป็นจังซั่นล่ะเบาที่เอ้ยเพิ่นว่าย่ำเลขเข้าเจ้าก็บ่มา
ครับ เนี่ย
งวดที่แล้วนี่คืออิหยังก็หลวงปู่สวง
ครับ
ให้
แม่นไปแห่หลวงปู่สวงมาครับงวดผ่านมานั่น
ครับ
เออว่ายกสี่หาคนบ่ขึ้นเนาะ
ครับ
พอแต่แห่เพิ่นมาเพิ่น หันขึ้นจังไดบ่มาทับขาผมเนาะเอ
อืม้
ยเจ็บว่าซั่นผมก็ตีว่าเก้าสองเก้าเด้อว่าซั่น
เก้าสองเก้า
อ๋อเก้าสองเก้า
อ่าโอ้ย
เออว่าคือคักแท้เนาะว่าซั่น
ตรงๆเลยเนาะ
ครับบ่ต้องฝันบ่ต้องหยังให้สองศูนย์คือกันสามห้าสองศูนย์เอ้ยสาม
อืม
สามสามห้าสองนั่น
แมนหาสองศูนย์
ห้าสองศูนย์ที่ผม ไปไปขุดสมุนไพรอยู่โรงพยาบาลนั่น
อืมอืมอืม
ไปเห็นอีกาใหญ่เนาะ
อืม
ไปออกไข่อยู่น้ำหูผมก็ตีห้าสองศูนย์ตรงๆเลย
อืม
แต่ผมตัดเลนแค่สองศูนย์บ่ได้กลับ
อืมโอ้ตาย
ถือตัวนั้นตัวนี้ผมก็ว่าปูให้บ่ต้องกลับหรอกว่าว่าซั่นซื้อตรงเลยบาทนี้
ถือ อืม อ่า
ออกมาหงายแล้วเนาะบาทนี้บ่ได้กลับ
ตรงหลาย
โอ้ยตรงก็ตรงโพด้เนาะ
โอ ย
ปูดาดูขนาดใดปูเขาแห้งนี่ ก็ว่ากูบอกมึงร้อยเทื่อก็คือเก่า
อืม
กูว่าปิ้งป้าข้างเดียวน่ะมันกินบ่ได้เขาว่า
อืมปิ้งปลาข้างเดียวกินบ่ได้
อืม
ครับ
อืม
เขาฮู้อยู่ค่ำๆนี่เนาะแต่ว่าปูให้ย่ามใดมันบ่เคยกลับจังซี่นะก็
อืม อืมมั่นใจครับ
เอา มันใจคักแล้วใส่ตรงๆเนาะ
เออ
ออกมาให้พ่อแม่เอ้ยหงายเลยละบาดนี่เนาะว่า
หงายว่าเป็นทาเลย
เอ้ยหงายบ่เป็นทาเลยบาดนี้
อืม ไอ้งวดวันที่สิบเออวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่สิเป็นเลขฝันหรือว่าเป็นเลขจังไดครับ
เป็นเลขฝันครับนี่ที่ที่ว่าฝันต้องงวดเนาะ
เลขฝัน อ๋อปกติอาจารย์อุดมนี่สิบ่ค่อยได้ฝันเลย
บ่สิบอกให้ฝันเลยครับเดือนสองเดือนก็บ่ฝัน
อ่า อืม
ก็เพิ่งมาฝันนี่แหละครับพี่น้อง
หลังจากได้ผู้สวงมานี่อยู่เฮือน
แม่นครับ
อืม
ที่ฝันบาดนี้
ครับ
บาดนี้ที่ผมฝันเห็นผีเนาะมันมีผู้เฒ่าคนหนึ่งย่างมาผมก็ว่าเออผู้เฒ่าเพิ่นย่างมาบอกเนาะเพิ่นว่าผีหม่องนี้แห้งคักแห้งแน่เพิ่นว่าไสอยู่ไสออกมาให้เบิ่งแน่ผมก็เอิ้นเนาะเพิ่นก็ออกมาให้เบิ่ง
เอิ้นผีออกมาให้เบิ่ง
ครับ
เป็นจังไดล่ะโตผีหรือไหม
บ้านนี้ก็ม้วยเพิ่นนุ่งผ้าขาวเนาะ
บ่
เพิ่นนุ่งผ้าขาวผมก็ว่าโอ้แห้งคักเนาะผมก็ยกมือเนาะขึ้นมาปึ๊บผมก็สวดเนาะผมว่า
ค่ะ
เดี๋ยวกั้นโตไปเอ่อกั้นโตเจ้าของไว้ก่อน
อ่าอ่าอ่า
บ้านนี้ผมก็สวดแล้วปึ๊บเพิ่นก็ว่าอยากได้เลขบ่ครับว่าซั่น
ไม่ <laughs> โอ้บ่ทันได้ว่าหยังกันเลย
บ่เพิ่นก็ว่าอยากได้เลขบ่ครับเพิ่นก็เขียนจังซี่เนาะ
อ่า
เพิ่นก็เขียนเพิ่นเขียนจังซี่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 
เอาคือแนมเห็น
ก็เพิ่นเขียนจังซี่เฮาก็แนมเอาแหละเนาะ
อ่า
เห็นตัวใดบัดนี้ค่ะ
อ่ะลองพ่อลองเขียนภาษาบ้างครับลองเขียน
เขียนเขียนเขียน
ครับ
ภาษา
เอาเขียน
ภาษา
ภาษาภาษา
ก่อนเอา
ครับเพิ่นเขียนจังไดครับ
เพิ่นเขียนจังซี่เนาะจังซี่
อหย่างเนาะ
แล้วก็จังซี่
ห้า
แล้วก็
ศูนย์
จังซี่ครับ
สี่ ห้าศูนย์
สี่
ผมก็ว่าห้วยมันห้าศูนย์สี่ตัวเลขนี่เนาะ
สี่
อ่า
แม่นเพิ่นว่า
โอ้แมนเลย
เพิ่นก็เว้าจังซี่เนาะจักผมสิว่าจังไดเพิ่นว่าแม่นเพิ่นว่า
อ่า
ผมว่าเลขหยังผมสิฮู้บ่ว่าเขียนจังซี่เบิ่งเอาโลดเพิ่นว่า
อ่า
ผมก็เบิ่งเบิ่งล่ะผมก็ว่ามันแม่นบ่ว่าซั่นห้าศูนย์สี่แม่นเพิ่นว่า
อืมได้ถามเพิ่นขึ้นอยู่แม่นบ่
เพิ่น ครับ ได้ถามเพิ่นคืนอยู่เพิ่นก็ไปเลยบาดนี้ <laughs> ว่ามันก็ไปไวแต่น้อว่ายังบ่ทันได้เว้ากันพอคือเนาะไปเหรอ
อื ม
เขียนให้สามตัวแค่นั้นบ่ครับ
ตาเพิ่นว่า ครับเขียนให้โตเดียวเลยก็เลยว่า
เม็ดเดียวหางเดียว
ผู้เฒ่านั่นก็ยืนอยู่กับผมเนาะผมว่าลุงจังใดเพิ่นเพิ่นให้เลขนี่มันเคยถูกบ่จักแล้วก็เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็บ่เคยพ้อพ้อเทื่อเพิ่นว่าแต่เพิ่นก็บอกว่าผีตัวนี้มันร้ายเพิ่นว่า
เออ หายแห้ง
ครับพอผมสวดหยังเสร็จผมก็ว่าโอ้ยอยากได้เลขบ่เพิ่นว่า
อืม
ผมก็ว่าอยากได้อยู่ว่าซั่นเพิ่นก็เขียนนำอากาศจังซี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
เขียนจังสี่ เขียนจังสี่ให้เนาะผมก็แนมเบิ่งผมก็ว่าห้าสี่ศูนย์ตัวนี่เนาะว่า
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่ครับ
ผีนั่นผีไม่ยิ่งหรือผีผู้ชายเหรอ
เขียนหมดครับ ผีผู้ชาย
บ่
ครับ
เป็นตาย่านขึ้นในหนังบ่
ก็เป็นตาย่านอยู่แต่ผมก็ย่านคือกันล่ะผมก็สวดป้องกันไว้ก่อนเนาะ
เอ่อ
อืมอ่ะลงพิมพ์พิมพ์หน่อยครับ
ห้าศูนย์สี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ สองโตเพิ่นบ่ให้บ่ครับ
บ่ มันให้ตัวเดียวเนาะ
อืมให้แค่นี้
โอ้
มันให้ซ้ำนี่
ตัวเดียว
โอ้
เอง
เน้น
เม็ดเดียวเลยนี่ เอาพี่น้อง
เขียนให้ใหม่นะคะเพิ่นเฮ็ดจะไดก็ค่ะเฮ็ด
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
จะไดก็
เพิ่นเขียนจังสี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นเขียนจังสี่
ครับ
ศูนย์
แล้วก็สี่ข้างหลัง
สี่
อื
ผมก็ว่าห้าศูนย์สี่ผมก็ว่าจังสี่ล่ะ
ม
ครับ
แล้วก็จนได้ถามเพิ่นไปอีกว่าแม่นเลขตัวนี้แม่นบ่
แม่นบ่ผมก็ถามอยู่ผมว่า
เพิ่นว่าจะได
มันออกบ่ซื้อเบิ่งโลดเพิ่นก็ว่าจังสี่เนาะ
เออซื้อเบิ่งนี่
เฮาก็จักสิว่าจังได
ถ้ามันบ่ออกเสียเงินเด้อ
งวดใดค่ะนี่
คันบอกฮะ
หาสี่สี่หาน้ำแน่ครับ
งวดใดค่ะ
งวดสิมานี่แหละครับนี่ เพราะว่าฝันต่องวด
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดนี่เนาะ
ครับ
อืมเอาลงพิมพ์เดี๋ยวยัง
ก็
อ่าลงพิมพ์กำลังพิมพ์อยู่
ผู้ใดมักสายนี่ก็ลองเบิ่งคนละสิบคนละหาแล้วเนาะพี่น้อง
โอ้มันสิพ่อวิทย์นี้ซ้ำนั่น
ค่ะ
มันสิรวยเด้อดิ
มอง มองเคยให้แม่นแท้ๆให้กันซื้อหาซื้อสิบเนาะ
ผู้เพิ่นนี่
มันให้มาจากงวดแล้วค่ะ
โอ้ยให้ดูโพดที่ว่าไปขอปู่ปู่เพิ่นก็ให้เนาะแต่ว่าบุญบ่มีทำเท่านั้นล่ะให้มาตรงๆบางเทื่อไปขออยู่กระท่อมละสังขารเพิ่นก็ให้งวดนั้นสองสองหนึ่งผมว่าปู่ให้เลขหยังจังซี่เอ๊ะมันสิออกอยู่บ่ผมมาฮอดเฮือนผมก็บ่ซื้อเลขออกพอดี
อืม
ออกมาหงายเงือบคือเก่า
ก็จักสิซัวจักสิปึกแหละ
ลานแหละจังได้ว่าอยู่เนาะ
สองเก้านี่บ่กลับว่าซั่นนะ
อืม
บ้านนี้งวดหลังไปอีก ไปของวดหลังก็ได้สามตัวตรง แต่ผมไปซื้อลอตเตอรี่ใต้ดินบ่ได้ซื้อนี่มันเป็นจัง
อืม
ค่ะ
ซี่แล้วมันก็เลยบ่ได้พอเถื่อ
อืม
งวดหลังไปอีก ได้สามตัวอีก
อืม
ก็บ่ได้ซื้อใต้ดินคือเก่าจักมันเป็นในหยังจังได้ว่าอยู่เออซื้อแต่ลอตเตอรี่ใต้ดินสิบ่ได้ซื้อ มันเป็นแนวนี้ล่ะจังได้ว่าอยู่
บ่ได้ซื้อจักเทื่อนะคะ
เอ้ยว่าคือคักแต่คือ
อาจารย์อาจารย์เจิมดวงให้เจ้าของแน่เด้อ
เอาให้อาจารย์เป็น
เอา
เอามา
พิจารณา
ให้อาจารย์โชว์เลขให้แน่
นี่ให้อาจารย์โชว์พิมพ์แล้วแล้วนั่น
ตัวเลขนะคะงวด
อาจารย์ครับสำหรับแนวทาง
พี่น้องถาเบิ่งแล้ว
ห้าศูนย์สี่
สองตัวนะอาจารย์มักตัวใดที่สุดครับ
ผมมักศูนย์สี่ครับ
ศูนย์สี่นะครับ
อ๋ออันนี้มักส่วนตัวของ
อื มศูนย์สี่
พ่ออุดมนะครับ
งวดที่แล้วหาศูนย์ถ้าออกมาเนี่ยโอ้เจ้ามือบ่มีเงินจ่ายวะ
เป็นแคนนะบอกครับงวดที่ผ่านมา
อืมเราแขนอยู่เราก็ซื้อตรงโบสถ์เนาะเพิ่นให้สองเก่าเราก็บ่กลับ
โอ้ยยังว่าไงไงบ่อยากเว้าเลยล่ะไล่คุณไล่เนาะ
ถือแผ่นกันเดียวแผ่นเดียวแผ่นเดียวเลย
พิมพ์ยัง
แผ่นเดียวแผ่นเดียวเลย
ถือแผ่นเดียวเลย
ถือแผ่นเดียวก็ได้น่ะ
บ่บ่ต้องโชว์ไอ้อันนั้นเขาหรอก
อืม
อ่ะมาแล้วครับผม
อาจารย์ครับ
อ่า
ให้เม็ดเดียวเม็ดเดียวเนาะแต่ว่าเป็นตัดให้เนาะตัดสองตัวให้
นี่แหละครับพี่น้อง
อืม
เบิ่งเอาเด้อจ้า
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
หางเดียว
ครับ
อันนี้เลยเขียนคือเลขหลายตัวนะเพิ่นเขียนกลับให้พร้อม
ครับ
ที่จริงถ้าตัดก็ห้าศูนย์
มันได้สาม
ศูนย์
สามเม็ด
ห้าสี่ศูนย์สี่อันนี้เพิ่นกลับให้พร้อมเด้อพี่น้อง อันนี้ แต่อยู่ในเลขสามตัวนี่แหละ
ย่า ย่านพี่น้องลืมกลับเนาะ
ห้าศูนย์สี่
ก็เลยกลับให้นะคะ เอฟ ซี ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นนะคะห้าศูนย์สี่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้แตกสามตัวอีกเด้อค่ะอาจารย์
จ้า ให้
เป็นแนวทางเด้อค่ะเป็นแนว
มันหมานเด้ อ
สาธ
อาจารย์อุดม
ปู่เอ้ย
ุ
นะครับ
ลูกหลานเพิ่นมาหามื้อนี้ก็ให้เข้าตรงๆเด้อปู่
เป็นแนวทางเด้อ
ครับ
ตัวเลขความฝันนะครับเม็ดเดียว
อาจารย์ครับหันมาทางนี้นะครับ
อ่ะ
ตัวเดียว
เออหัน
คร
ขอบคุณครับ
มาทางนี้แน่เถอะ
ับ
ผม
อ่ะ
โอ้ยสว่างเนี่ยเถอะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับเรียกร้องครับ
ขอบคุณพ่ออุดมนะครับ
ขอบคุณอาจารย์